เลยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับอันนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนนะครับไลฟ์สดกันนั่นเองนะครับ ใน YouTube เนาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ให้เรากดไปที่ไลฟ์สดนะครับผม แต่ว่าผู้ติดตามของทุกคนเนี่ยต้องมี ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับผม ห้าสิบโดยประมาณนะครับ อ่า เร็วๆนี้นะครับ ผมจะไลฟ์สดนั่นเอง พรุ่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเผยแพร่การถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูการไลฟ์สดเนี่ยก็กดตรงนี้มานะครับ ผมมันจะมีให้เลือกให้ดูเลยนะครับ แต่ถ้าทุกคนมีผู้ติดตามครบห้าสิบเนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้ามีผู้ติดตามถึงห้าสิบนะครับ กดรูปบวกนะครับ มาที่ไลฟ์สดนะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นหน้านี้เลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูการแจ้งเตือนก่อน อ่า ใช่นะครับ เราจะสามารถได้เฉพาะนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครบ สาม วันนั่นเองนะครับ ถ้าครบ สาม ถึงสี่ สี่ ห้า วันนะครับ เราจะ เราจะต้องเข้ามาตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อ่า พอเวลาทุกคนจะไลฟ์นะครับ กด กดเลือกเลยนะครับ อ่า ถ้าสร้างมาเพื่อเด็กก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ กดถัดไปนะครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ อ่า ถ้าทุกคนจะไลฟ์นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ รอไลฟ์เลยนะครับ เย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ